ผ่านไปตั้งนานค่าหัวผมก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาย้อนอดีตโดยการเล่นดาบ shisui ผลดาวแล้วก็หมัดซุปแบบ วี หนึ่ง นะครับทุกคน แล้วก็ใครที่ถามว่าไอ้หมัดซุป วี สอง เนี่ยทำไมผมไม่เล่นเพราะว่า วี หนึ่ง แม่งเท่กว่านะครับ โอเคไหมครับ โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาไหนๆก็ระหว่างเปิดคลิปกูเห็นตัวหนึ่งละอึ้ย โหเชี่ยมันเผาฟิตแมน เฮ้ย อะไรเนี่ย เผาฟิตแมน วี สี่ ด้วย โอ้โหเฮียเล่นเหมือนใครบางคนใน clan กูเลยห่าคุณคุณ สู้เขาไม่ได้เล่นผลเสือเนี่ยเฮียคุณคุณเหมือนคนใน clan กูเลยเฮีย อุ้ย อุ้ย ไม่ฮึบฮึบ อุ้ยเชี่ยมันคมยังวะ มันไม่ได้คมหรอกมันฟุก เอามาดิ เฮ้ยเชี่ยมันแม่นกว่ากูอีกฮึบ แตกเอ้ย มันรอดได้ไงวะ มา อึ๊บ คือก็คือแบบผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะเนี่ย เรียบร้อย ไม่ตายกินหญ้าโชว์ครับ ฮะ เชี่ยเกือบเกือบ อ่าโดนกูล้อหลอก หาย ตีธรรมดาได้ได้เลยนะตีสวนนะตีสวนลาเรียบร้อยเฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะแล้วนี่คืออะไรอ่ะผลอะไรไดโนเสาร์ด้านบนมึงตาย อุ้ยเชี่ยมันกดทันได้ไงอ่ะ นี่พี่เครื่องแรงหรืออะไรครับเนี่ย อุ้ย มันหลบได้ด้วย เฮีย ว่ามันไม่ใช่ละ ขออนุญาตอย่าว่าอย่างนี้เลย แล้วโดนด้วยนะชิบหายละ เรียบร้อยโดนคุณล้อหลอก ฮะไม่โดนนี่เหรอ ปึ๊บ ขออนุญาตอุ้ยมันไม่คาบูชาแม่งเลยเมื่อกี้ อุ้ยมงสดไม่โดน ปลาสด ปึ๊บอุ้ยมันมันรีเฟกว่ะไอ้เหี้ยมันรีเฟกว่ะปึ๊บ ทำไมไม่ทำไมไม่โดนเลยล่ะเฮ้ยนี่คือกูกากละ อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยจังหวะนี้จังหวะนี้ อุ้ยชิบหายแม่งเอ้ยแม่งไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย อ่ะเรียบร้อยไอ้นี่พลาดเอา คือมาเครื่องแหลกหรือว่าอะไรวะแต่ก็ขอบคุณครับ แต่แม่งขัดทุกอย่างอุ้ยจังหวะนี้อุ้ย รวยสัตว์เลยทำไมนั่นมันไม่โดนสตันวะ เออ ขออนุญาต อะไรอะไรเฮ้ยไอ้ที่นี่ก็ดูดจังเลย มา ขออนุญาต เฮ้ย ไอ้ที่มัน ผมว่าผมต้องเคลียร์ไอ้ที่ผลหิมะน่ารำคาญมากผมได้อยู่แล้วนี่ ขออนุญาตเข้าไปด้วยเข้าไปด้วยกูเอาเข้าไปด้วยกูฆ่ามึงนี้เนี่ยเรียบร้อยตายห่า อืมอืมรอเลยกู แค่นี้เนี่ยคือพี่เล่นในโทรศัพท์ใช่ไหมครับพี่ ผมไม่อยากว่าพี่นะแต่ก็ ขอขอหน่อยนะโอ้โหเหี้ยตัวมันแหลกจัดเลยอุ้ยกูโดนตามไอ้ชิกูตายเฮ้ยอุ้ยกูยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย เช่เช่เฮ้ยเฮ้ย ขออนุญาตสวนนี่รอจัดเปิดเผา วี สี่ สวนเลย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลี่ยมไม่ได้กูตายยัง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 ไม่หมดมุกยังไม่หมดมุก อ่าจังหวะนี้เอาไง โอ้ไอ้เหี้ยพอ แม่งนอ ไงดีวะ เรียบร้อยยังยังเฮ้ยผลหิมะมันน่ารำคาญเกินไปแล้วเอาจริงปะ อุ้ยเชี่ยเปิดหอมิงสวน อะไรไม่หนีเฮ้ยผลหิมะกูขอร้องอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเออมาดิมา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  เชี่ยแล้วคือแบบ เผ่ามิงผมไม่น่าสู้คนอื่นได้ปะเพราะว่าผมเป็น tier หนึ่งด้วยเนาะมันสู้คนอื่นยากมากที่มัน aimbot ปะวะเออเราไม่ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องนะน้อง อุ้ยไอ้เหี้ยกูว่ามัน aimbot แล้วไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วโอ้โห พวกน้องมันจะตามทันปะ ไอ้เหี้ยมันตามทันหรือว่าหมัดซุปของมันมันดีกว่ากูวะ บาฟูเบ้ทำไมทำได้อยู่วะไม่รู้อ่ะ พอนี้ก่อน ฮึบฮึบ แม่งไม่ได้แล้ว ผมมันตามติดติดเลยมันอุ้ยมันแค้นแค้นฝังหุ่นด้วยอุ้ยเชี่ยมันแค้นฝังหุ่นเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วกว่ากูวะเฮ้ยมันวิ่งเร็วกว่ากู เผาก็เผาเดียวกันแม่งเอ้ยวิ่งเร็วกว่ากูอีก เฮ้ยกูหนียับเลยนะ รอพิมพ์รอดูพิมพ์รอดูพิมพ์ รอดูพิมพ์ นั่น ฮึมฮึม คือถ้าถ้ามี ผลยีม้ามก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับเอาจริงปะ มา อุ้ยมันเล็งกูคนแรกเลยปะเนี่ยไม่ต้องเล็งคนละตัว เหมือนต้องเล็งคนละตัว ไอ้นี่มันก็แหลกจังเลยเฮ้ยมันเล่นลำบากเนี่ย อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องดีๆที่กูมานี่ หายมีตัวลังลงมานั่น นั่น กูอยู่ละกูอยู่ละปึ๊บ เชี่ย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  ว่าแล้วดีนะกูไม่ใช่คนโดน ตาย เฮ้ยเชี่ยเอ้ยมัน หายกูตายเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้วไอ้เหี้ยกูตาย อืมอืม มาดิอุ้ยกูคมจังวะ ขออนุญาตมั่วนิดนึง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะตามมา โอ้โหไอ้เหี้ยมันลุมเหรอวะหรือว่าอะไรวะ ว่าไม่ใช่ละวันนึงนะ คือมันปล่อยแค่นั้นรอดโดยที่เลือดน้อยกว่าผม หรือว่าไม่หิวข้าวหัวหรือว่ามัน มันช่วย หาตายเหี้ย ยังยังรอดอยู่ อุ้ย ดูจังอะพี่โอ้เหี้ยกูตาย คืออะไรวะไอ้เหี้ยคือมันลุมใช่ไหมไอ้เหี้ยมันลุมหรือมันไม่ลุมวะคือผมไม่รู้วะเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยเนี่ยขอสักทีดิหน้าหมันไส้มานานแล้วมึงอะ ตาย โอ้ไอ้เหี้ยผลประตูวะนอ โอ้โหเหี้ยแล้วปล่อยให้มันเปิดเผ่าเจริญ มาดิ คือเจ็บนะแต่ว่า ผมกลัวอีกตัวนึงไงเฮ้ย เฮ้ย หายกูตายอย่างยังเฮ้ย โหแล้วเผ่าอีเสียมก็ไม่มีมันมีแต่ว่ามันเคลียร์หนึ่งมันทำอะไรได้อะ มันนี่มี skill ไม่มีพายุอะไรเลยอะ
ไนกี้คู่นี้มัน
มาดิ หืม หืม คือถ้ามึงจะขนาดนี้นะ เฮีย ตึงชิบหาย ปึ๊บ โหแล้วมันเปิดมันเปิดอาคีเป็นนะนะต้องระวัง เฮ้ยมีตัวมายุ่ง คือสันดานแบบพวกล่าค่าหัวก็ต้องมาลาดบ้างเลยวะเลือดกูน้อยอ่ะมันไม่มาหรอวะมันต้องมาดิสันดานคนล่าค่าหัวต้องมาอยู่แล้ว เอ้า โอ้เชี่ยมัน โอ้เชี่ยกูตายอุ้ยยัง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 อุ้ย น่าเห็นไหมเห็นไหมมันต้องมาเห็นปะเลือดน้อยแล้วมันต้องมามันจะมาเอากูเนี่ย อุ้ยเชี่ยยังเหลี่ยมเลยเชี่ยนี่ยังเหลี่ยมเลย อะไรอะไรมึงโดนกูเรียบร้อยไอ้ ไอ้เหี้ย คือโชคดีพี่รีเฟกครับ <coughs> คือไม่อยากกินพะโล้อะไรเอาจริง ผลประตูซะด้วย อุ้ย โอ้แค้นกำหมัดแน่นกูบอกเลยแค้นฝังหุ่นอ่ะ กูว่ากำหมัดแน่นอ่ะ อะไรคือมันจะล่อไปอีกแล้วน่ะ เจ็บเจ็บผมก็เจ็บเอาไงดีวะ ฮึบ ฮึบ อุ้ยโอ้ยมุมอย่างนี้อ่ะ อ้าวจังหวะนี้เอาไงอ้าว เกม ไม่คดีไม่พลิกว่ะแม่งเลย เรียบร้อยล่วงมาดิ ให้หมดอะให้หมดอะมาดิอย่าหนีนะ อย่าหนีนะเฮ้ยโอ้โหผลประตูแม่งเอ้ย ล่อมเข้าอะ ผมน่าจะตาย เฮ้ยรอดอยู่ มาดิ ฮึบ อุ้ยอุ้ยน่ากลัวจัด เชี่ย โอ้แต่ละตัว มันยางยืดจังหวะนี้ ผมไม่ได้ ชิบหายกูตายยังยัง ยังรอดอยู่ พาเข้าไป ชิบหายกูตายเฮ้ยยังยัง วับ มันเปิดหาคีย์ไม่ได้หรอกูตาย ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปว่าใครให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็อยากให้ผมเอาอะไรไปล่าหรือไม่ก็ทำคลิปอะไรก็พิมพ์บอกมาได้นะครับ